สวัสดีค่ะ ขณะนี้อยู่ในฟาร์มไส้เดือนในสวนฝนนะคะ วันนี้ฝนทำการร่อนแยกมูลไส้เดือนนะคะ ได้ตัวไส้เดือนมา นี่ค่ะ จำนวน สี่ กิโล สี่ กิโล ฝนก็จะเอาไปลงใน bedding ใหม่นะคะ โดยใช้ bedding ครึ่งกระบะนะคะ กับตัวไส้เดือน สองร้อยห้าสิบ กรัม ก็เท่ากับว่า สี่ กิโลของเราวันนี้นะคะ เราก็จะได้ เอ่อ กระบะที่จะต้องทำใหม่ทั้งหมดก็คือ สิบหก กระบะนะคะ โดยวิธีการของฝนก็คือ จะเอาไข่ของเขานะคะ นี่นะคะ เวลาที่เราร่อนแยกเราก็จะมีไข่ แล้วก็มีตัวอ่อนด้วยนะคะ ก็คือเอาไข่ของเขาลงใน bedding ใหม่แบบนี้นะคะ bedding ของเราก็คือเป็นขี้วัวนม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยการที่ฝนก็จะทำพื้นที่ของเขานี่ค่ะ แหวกตรงกลาง แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไข่มูลไส้เดือนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะมีไข่กลมๆนี้อยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไข่ไส้เดือน และในนี้ก็จะมีตัวอ่อนตัวเล็กตัวน้อยของเขาด้วย ฝนก็จะใส่ไปเลยนะคะ สองทัพพีก็แล้วกันเรียกแบบนี้นะคะ เพราะว่าฝนค่อนข้างจะมีเยอะพอสมควรนะคะ วันนี้ไข่ไส้เดือน แล้วก็ตัวไส้เดือนที่เราจะใส่นะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม นี่นะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม ชั่งเลยค่ะ ก็จะมีทั้ง นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ จะก็จะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกันไปนะคะ นี่ค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัม นี่นะคะ แล้วเราก็จะเอาตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปใน bedding ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ที่อยู่ของเขา นี่ค่ะ ลงไปแล้วเรียบร้อย หลังจากลงไปอยู่ที่อยู่ใหม่แล้วก็เขาก็จะค่อยๆมุดลงไปนะคะ ตัวชี้วัดว่า bedding ของเราได้ที่แล้วก็เหมาะกับการที่เป็นที่อยู่ของเขาเนี่ย เขาก็จะค่อยๆมุดลงไปค่ะ การเตรียม bedding ของฝนก็คือเอาขี้วัวนะคะ แช่ โดยไม่เปลี่ยนน้ำนะคะ ฝนแช่ไว้เลยหนึ่งสัปดาห์นะคะ ของฝนใช้เป็นตุ่มนะคะ เป็นโอ่งปูนนะคะ ที่บ้านมีโอ่งค่อนข้างเยอะ ก็เลยใช้เป็นโอ่งปูนนะคะ แช่หนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ถ่ายน้ำออก หนึ่งครั้ง แล้วฝนก็ ก่อนที่จะมาใช้ก็คือเติมน้ำเข้าไปใหม่หนึ่งรอบ แช่ไว้อีกสัก หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้ง แล้วก็เอามาใช้นะคะ ได้เลย เนี่ยค่ะ ตัวไส้เดือนเขาก็จะค่อยๆมุดลงไปอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเขามุดลงไปหมด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือฝนก็จะ รดน้ำ อีกหนึ่งรอบนะคะ นี่นะคะ สมมติว่าถ้าเขามุดลงไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือขี้ไส้เดือน เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขี้วัวเป็นแบบไหนก็คือใช้ แบบนั้นเลยไม่มีเครื่องย่อยนะคะ ของฝนก็ประมาณสามสัปดาห์นะคะ ก็จะเริ่ม ร่อนแยกได้เลยนะคะ ของเราก็ใช้วิธีการอย่างนี้เลยค่ะ รดน้ำแบบนี้เลย แค่ให้ทั่วเท่านี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกสามสัปดาห์ก็คือ สามารถนำมาร่อนแยกเป็นมูลไส้เดือนได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ใช้วิธีนี้ก็เพราะว่าฝนเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาในการ คอยสเปรย์น้ำนะคะ ก็เลยใช้เป็นวิธีนี้กระบะของฝนก็จะไม่ได้เจาะรูนะคะ ก็น้องๆเท่าที่ ดูพฤติกรรมของเขาแล้วก็ศึกษามาก็คือเขาก็อยู่ได้นะคะ แต่ว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็คือเราก็จะไม่ใส่ bedding เยอะนะคะ เพราะว่าถ้า bedding แน่นเกินไปนะคะ เนื่องจากฝนเลี้ยงในโรงรถเนี่ยก็คืออุณหภูมิค่อนข้างจะร้อน และเป็นกระบะสีดำด้วยเนี่ยก็คือค่อนข้างจะเก็บความร้อน ก็เลยใช้ bedding แค่ครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจในเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม เฟซบุ๊ก ในสวนฝนด้วยแล้วกันนะคะ